สวัสดีครับผมช่องคนาชัยนะครับวันนี้ก็ เวลาก็5 โมงครับ5:45นะ วันนี้ก็ พามาดูนะครับผม ของจริงนะครับเขาทำ รุ่นมันนะฮะ แหวกล่องนะครับผม แหวกล่องเตรียมใส่ปุ๋ยนะฮะ โซนนี้ก็ไถกบเรียบร้อยนะครับผมก็รอเวลานะครับ ฉีดบำรุงนะครับ นิดหน่อยนะครับถึงเวลาก็เก็บเกี่ยวนะครับพฤษภามิถุนายนนี้ นี่ก็ใช้รถไถนาเดินตามนะครับ2 คันนะครับผม นี่นะครับผมมี2 คันก็งานก็จะไวนะฮะ อันนี้แค่2 คันครับ 3-4 คันก็จะไวกว่านี้อีกนะครับเป็นเท่าตัวนะ เนี่ย ทำแบบนี้ได้เปรียบนะครับดินนิ่มนะครับ ปวนดินไปในตัวนะครับผม ก็ปลูกมาตรฐานนะครับผม30-40นะครับ นี่น่าจะ40-50ขึ้นไปนะ ตัวนี้สวยนะครับผมทำแบบนี้สวยแน่นอนนะรับประกัน ช่องหนึ่งก็2 ตันครับ2 4 6 8 10 12 14 15นะครับ15ร่องยาว ร่องยาวก็2เทเลอร์อัดๆนะครับเผลอๆไม่หมดนะ ทุกปีนะครับ ส่วนพานที่เราใช้ก็สร้างขึ้นมาเองนะครับผม โอเคนะครับจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้มีความสุขในการทำมันสำปะหลังนะครับผม สวัสดีครับ